นี่
แล้วก็ไม่ไปกินหญ้ากันอยู่
นี่ เร็วถอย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  ถอย
ถอย
ถอยแล้วถอย
ถอยใส่เกียร์ถอยถอยถอยจริงนะถอยหลังอะ
ถอย
มีเอ้ย เดินไปไหนอะลูก ลุงอายุมันเข้าป่าแล้ว มีมามีมาเดินมาลูกมา เออเดินมาเดินมาเออเก่ง โอ้ยเก่งมากโอ้ยเก่ง โอ้ขึ้นมาหาแม่ขึ้นมาหาแม่ โอ้เก่งจังเลย โอ้เก่งจังเลย โอ้มาหาแม่เหรอ มาหาแม่